แพท ณปภาเคลียร์ด่วน หลังมีเพจพาดหัวข่าวติดโควิด ลั่นยังสบายดี รับทำเดือดร้อนเกือบโดนยกเลิกงาน บอกทำแบบนี้ฟ้องได้นะ อยู่ดีๆก็งานเข้า สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่ง แพท ณปภา หลังจากมีเพจข่าวหนึ่งออกมาพาดหัวข่าวพาดพิงว่าเจ้าตัวติดโควิด และจะพาน้องเลสซิ่งไปด้วย
ฟังนะคะ ไม่ได้ติดโควิดเพิ่งตรวจมาที่โรงพยาบาลผลเป็น undetect นะคะ ไม่ได้ติดโควิด และยังไม่ได้เจอใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
งานนี้ทำเอาสาวแพทเดือดร้อนหนักจนต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยประเด็นนี้เกิดจากที่เจ้าตัวเป็นพิธีกรและทำการเล่าข่าวโควิดเกี่ยวกับนุ้ยสุจิราและสมรักคำสิงห์ ซึ่งเมื่ออ่านข่าวจบเจ้าตัวก็ทิ้งท้ายแสดงความคิดเห็นไปว่าถ้าเกิดตนติดโควิดจะเอาเลสซิ่งไปด้วยเพราะรักเขามาก แต่ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแค่เรื่องสมมุติ โดยสาวแพทไลฟ์สดชี้แจงประเด็นดังกล่าวยืนยันว่าตนและลูกชายไม่ได้ติดโควิด โดยระบุใจความว่า ขอย้ำอีกทีว่าตนเองไม่ได้ติดโควิด เพิ่งตรวจมาที่โรงพยาบาลไม่ติดโควิด และไม่ได้เจอใครที่เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยง ไม่ได้ใกล้ชิดพี่หนุ่มกรรชัย พระมหาสมปองก็ไม่ได้เจอ หลายคนมาให้กำลังใจ ชี้แจงตรงนี้เลย พาดหัวขอย้ำ บางคนอ่านแต่พาดหัว เขาไม่ได้อ่านข้างใน จนตอนนี้กลายเป็นแพทติดโควิดไปแล้ว งงมาก งานมีปัญหาหมด ฝากถึงสื่อที่พาดหัวข่าว อย่าพาดเอาสนุกได้ยอด ไม่เอา ถ้าแพทเกิดปัญหาแพทเสียหาย แพทฟ้องได้นะ ทำให้ข้าพเจ้าเสียหายขาดรายได้ พร้อมทิ้งท้ายยืนยันตรงนี้ว่า
ฟังนะคะ
แพทกับลูกสบายดีอยู่
ไม่ได้ติดโควิดเพิ่งตรวจมาที่โรงพยาบาลผลเป็น undetect นะคะ
ไม่ได้ติดโควิด คนอื่นมาเดือดร้อนด้วยแล้วตอนนี้ตรวจบ่อยมากไม่ต้องห่วง
ไม่ได้ติดโควิดและยังไม่ได้เจอใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดกับพี่หนุ่มกรรชัยหรือโน หรือคุณเอ่อ พระมหาสมปองก็ยังยังไม่ได้มีติดโควิดนะ หลายๆคนมาให้กำลังใจ ชี้แจงตรงนี้เลย พาดหัวข่าวอะขอย้ำนะ บางคนเขาอ่านแต่พาดหัวเขาไม่ได้อ่านข้างใน จนตอนนี้กลายเป็นว่าแพทติดโควิดไปแล้ว